อ่ะช่วงนี้ดูข้างรักนะคะ
อันนี้เอาแล้วเหรอฮะ
แล้ว
เอาเลย
อ๋อ
ลงเล่น TikTok TikTok
โดนบังคับ โดนบังคับครับ
เดี๋ยวบังคับบอกทำไมอ่ะ
ใช่
ทำไมเราไม่เต็มใจอ่ะ
ก็ จริงๆผมแบบยังไม่ตัวเองยังไม่แบบ ยังไม่ทันโซเชียลทุกวันนี้ครับหมายถึงแบบยังไม่ค่อยทันการเล่นแอป TikTok หรืออะไรพวกเนี้ย แต่ตอนนี้เสียใจมากครับ
ทำไมครับ
นักข่าวไม่สนใจผมเลย
สนใจอยู่นี่ไง
นี่ไงถามนี่ไง
อ้าวเนี่ย
อยู่ไหน
เดี๋ยววันไหนนะผมโด่งดังขึ้นมานะ
เราดังแล้ว
เอาเหรอ
เราดังแล้วเราคือเด่นคุณงามเนตรพระเอกสุดฮอตของช่องสาม
สา
แต่เด่นคุณก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลยนะแบบอัดคลิปอะ
อะไรนะ ฮะ
แต่ทุกคลิปก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลย
ก็ถ้าไม่ถ้าไม่เต็มที่ไม่ผ่าน
มันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เต็มที่
อืม
ก็คือก็จะแบบประมาณว่าเอาไม่สิเอาไม่สิอยู่อย่างนั้นเป็นสิบ take ยี่สิบ
อ่า อ่า
take ผมจะบอกให้นะครับ คุณแกรนเนี่ยเวลาเขาลงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอนะ
อ่า ดับ
อืม
เขาจะต้องส่งไปให้คนทั่วโลกดูว่ารูปไหนผ่าน
<laughs>
และเขาจะเลือกเขาจะเลือกรูปที่คนอื่นไม่ได้เลือก
อ๋อ
เออ
เออมีการแบบว่า
ใช่
brief หนักไหมสำหรับงานของแกนเวลาต้องทำงานกับเด่น
คือคือเขาจะ brief หนัก แต่ผมจะไม่ฟัง
เออ
ผมจะโอเคจะเล่นแบบของเราอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เออ
ไม่อยากเล่นเยอะอะเดี๋ยวเล่นเยอะมันดีไปเดี๋ยวเขาชอบ
อืม อ่า
เออ
ใช่เดี๋ยวก็
ก็อ่านเรื่อย
แต่แต่แต่ที่พี่เห็นคลิปก็คือเต็มที่อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
<laughs>
โอ้โหหลาย take พี่คือก็จะเอาแบบเอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่เธอต้องอย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ เออ
มันเซอร์ไพรส์นะครับทุกครั้งไหมกับการที่แบบว่าเราเล่นแบบว่าสดๆไปเลยอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่เวลาเราถ่าย TikTok หรืออะไรนะมันเซอร์ไพรส์ทุกเรื่อง
อืม
คือได้เห็นหน้าเนี่ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
อืม
อย่างสมมติเวลาไปกินข้าวใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่า สั่งข้าวเลยนะพี่ไม่กินข้าว
อืม
พี่จะกินแค่กับอย่างเดียวจะสั่งข้าวเลย
อืม
ผมก็ โอเค ผมก็สั่งแค่ของผมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มากินของเรา
เออ <laughs>
ใช่
moment แบบนี้เป็น moment sweet ได้ไหมแบบว่าเถียงเถียงกัน <laughs> แย่งกันตีกัน
ๆแยกกัน เออ
คือคือคือมันเป็นความรู้สึกอิ่มใจตลกในใจครับ
เออ
หัวเราะในใจยิ้มในใจอะไรเงี้ยว่าเขาแบบ
เออ
เออ เจอแกเนี่ยก็บันเทิงได้ทุกวันนะ
อ่า
ใช่
หลายคนจะไม่ค่อยเห็นความหวานจากเราไงต่อไป
นี่ นักข่าวคนอื่นไม่สนใจผมเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ถามอยู่ <laughs> อยู่ตรงนี้หนูจะน้อยใจอะไรลูก
แต่
ใจ
เด่นคุณแต่หลายคนก็แอบ
คือ อ่า
หลายคนก็แอบอิจฉาแกนะแบบเหมือนแบบบางคลิปที่เราแบบถอดเสื้อหรือถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นซิกแพคแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบออกกำลังกายอย่างที่รู้ๆครับก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้ามีโอกาส ก็อยากเข้าไปสู่เป็นแบบเป็นวัยรุ่นโซเชียลเหมือนกัน ก็อยากจะทำคลิป
เขาสอนเราไหม
ฮะ
เขาสอนเราไหม
ใครสอน
แกน่ะ
แก
โหสอนมาเลย
ทำไมอ้าว
สอน
จะเอาฉันเหรอ
ไม่เอานู่นไง
เออทำไมอ่ะ
ใช่ คือตอนนี้หมายถึงสอนเรื่องอะไร
โซเชียลเนี่ย
อ๋อเขาพยายามบอกอยู่ว่าพยายามแบบเล่นโซเชียลเยอะๆจะได้แบบมีงานมีเงินอะไรอย่างงี้ใช่
อืม แล้วเวลาเราถอดเราไม่เขินเหรอเดนคุณ
ไม่เขินผมมองเป็นเรื่องของออกกำลังกายสิ่งที่เราแบบเหนื่อยมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะ
เออ
อวดบ้างเพราะวันหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ผมว่าวันหนึ่งผมอยากทำคลิป สอน
ออกกำลังกาย
พาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หลาย moment เราอยากแบบให้โลกรู้
อืม
วิธีการเล่นของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแกนเขาแบบไม่ห่วงเหรอคะเวลาเราถอดโชว์อย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยครับ
อืม
ไม่เลย
แกนเขาชอบให้เด่นคุณโชว์ปะ
ไม่ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันดูเสี่ยว
ฮะ
เสี่ยว
เสี่ยว
ใช่มัน
เสี่ยวใช่ไหม
ใช่
เสี่ยว
เดียว
เออมีพระเอกเนาะ
เสี่ยวเสี่ยว ใช่ใช่มันดูแบบ ถอดเสื้อลงไอจีอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าดูแบบ
<laughs> เออ
เขาหึงหรือเปล่า
หรือเขาห่วงหรือเปล่า
ไม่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 แกนเป็นคนไม่หึงหวงตั้งแต่ตั้งแต่คบกันแรกๆแล้วจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่หึงหวงแ
เออ
ดีหรือไม่ดี
ต่ผมอะตอนแรกอะผมหึงหวง
อืม
แต่พอหลังๆพอเขาเขาทำให้ผมเห็นว่าเออ แบบนี้ผมก็เลย เป็นตามเป็นเหมือนเขาเลยเลย
เพราะเขาอยากให้เราคืนกำไรให้กับแบบแฟนๆหรือเปล่าด้วยการแบบถอดโชว์อย่างเงี้ย
เออ
ไม่เขาเฉยๆเรื่องแบบนี้ใช่
อย่างเวลาเราตามดูไลฟ์สไตล์เด่นคุณกับแกรนเงี้ยจะเห็นมุมแบบว่าอย่างการมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีมุมแบบกุ๊กกิ๊ก sweet โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เขาอะมีแต่เดี๋ยวนี้ผมต้องผมไม่ค่อยผม
จริงเหรอ ดูเขาว่าดูเขาแบบโป๊ะบ้ากับเรามากกว่านะดูเขาไม่ได้สวีท
ใช่ใช่คือคือตอนนี้มุมสวีทของเรามันเหมือนการเล่นสนุกกันอะไรเงี้ยเล่นตลกกันอะไรเงี้ยคือมันมันอาจจะไม่ได้ดูทำให้คนยิ้มหรืออะไรเงี้ยแต่แต่ในในใจเราก็คือแบบเต็มแบบเวลาเขาโก๊ะโก๊ะมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
เวลาใครทำอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ย
เป็น feel หยุมหัวแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง
ใช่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 ครับแบบพูดพูดจาตลกกันกัดกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ดีไหมความรักครั้งนี้
ดีครับ
เออ
ปกติดีทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมายเพราะว่าสิ่งที่ต่างคนต่างชอบมากที่สุดก็คือการทำงาน เขาก็ช่วงนี้เขาก็จะไปทำงานเกี่ยวกับด้านโซเชียลซะเยอะ
เออ
เขาก็ happy ของเขา คือผมไม่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะได้เห็นคนที่แบบทำงานกับโซเชียลได้แทบตลอดเวลาอย่างแกรนอะไรเงี้ยเขาก็จะ ถ่ายถ่ายถ่ายได้ทำคอนเทนต์อะไรได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่เราเราจะเป็นคน happy กับการที่ได้อยู่กองถ่ายถ่ายละครทำงานทำงานแบบ เพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะ happy ตรงนี้อะไรเงี้ย
ด้วยการบ้านงานของทั้งคู่มันไม่มีมันไม่มันไม่ใช่อุปสรรคของความรักของเราทั้งคู่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่า วิธีคิดของแกรนอะไรเงี้ยก็จะก็จะค่อนข้างดีหน่อย
อืม
คบกันมากี่ปีแล้วคะ
ห้าปีครับสี่ห้าปีสี่ห้าปี
โอ้
เออน่ารักยังไงแกนอ่ะ
ฮะ
ชีน่ารักยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละครับโกโก้เป็นคนตลกเป็นคนมีช็อตช็อตตลกเยอะ
เออ ซึ่งมันเหมือนก็เข้ากับเรามากๆเพราะเราก็เป็นคนแบบหนุ่มโก๊ะๆเหมือนกันถูกไหม
ผมไม่โก้นะ
จริงเหรอเราแอคเหรอ
แกนงอนบ้างไหมอะเวลาแบบเด่นคุณว่าเขาอะ
ฮะ
แกนงอนบ้างไหมเวลาเด่นคุณว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
อุ้ย
งอน
อืม
งอน เนี่ยนักข่าวมาสนใจผมตอนอุ้ยเมื่อกี้แหละ
<laughs>
ใช่ ก็ก็งอนครับหมายถึงอะไรนะ
เขางอนบ้างไหมเวลาเราว่าเขาแบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย
เวลา เออ
อ๋อออกสื่อไม่ว่าแต่เวลาคือเขาจะเซนซิทีฟเวลาเราพูดอะไรแบบพูดจาแบบ คำแบบคำแบบอาจจะแรงนิดนึงอะไรเขาจะงอนแต่แบบแต่แต่แต่ในใจเราไม่ได้คิดร้ายคือพูดแรงแบบประมาณว่าเราเอ็นดูอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ได้เป็นการด่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แรงไม่ได้คำพูดแรงแต่หมายถึงแบบอาจจะมีเอ่อคำที่แบบ
ไหนคำอะไร
เวลคือคนอีสานน่ะพี่
ว่า
เวลาเวลาเวลามันถึงพริกถึงขิงมาโอ๊ยหามเอ้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเวลาเวลาผมเวลาผมแบบศูนย์น่ะ
เหรอ
เวลาผมศูนย์ผมก็จะแบบ พูดอีสาน
แล้วเราง้อเขายังไงเวลาแบบเขาเขางอนเรา
ไม่เก่งเลย
เราไม่เก่ง
ก็จะผมผมที่วิธีของผมก็คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
เนียนเหรอ เนียนเหรอ
ใช่
เออพอมันเนียนเนียน
แล้วเราชอบหลังมือเขาบ่อย
เออพอมันเนียนไปบ่อยๆอย่างเงี้ยกลัวปัญหามันจะสะสมแล้วแบบเขาระเบิดทีเดียวเลยไหม
เพราะเวลาเรื่องงอนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ผมแบบ โมโหเอ้ยไม่ใช่โมโหคือศูนย์อ่ะคือแบบเฮ้ยหงุดหงิดอะไรแล้วก็พูดภาษาอีสานอะไรเงี้ยและและคำและคำภาษาอีสานบางทีมัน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 อาจจะแรงในในในหูเขาอะไรเงี้ย
แต่คู่เราเวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะคุยกันตรงๆเลยไหมเวลาแบบไม่พอใจหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คุยกันตรงๆนั่งมองหน้าจ้องหน้ากันเลยเผชิญกันเลย
อืม
เผชิญกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยผม
เออ
แล้วใครพูดก่อน
ก็จะแบบ เขาก็จะแบบพูดก่อนแล้วแบบทำไมไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยผมก็จะแบบมองหน้านิ่ง
เออกลัว เราก็กลัวแต่ก็ตอบ
แล้วมันจบยังไงแล้วมันจบลงได้ยังไง
ๆจบแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปนั่งกินข้าวกันอุ๊ยอัน
เรายอม
รู้ในหัวนะ
นี้อร่อยเนาะ
ไม่
เออรู้ในหัวนะ
ไม่ใช่เผื่อเด่นคุณยอมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่คือคือทะเลาะกันเสร็จใช่ไหมครับแบบ
เออ
เออ
เรื่องแบบนี้ต่อเผชิญหน้ากันเสร็จปั๊บ ก็พอพอเสร็จ ก็คือไปกินข้าวกัน
อืม
แล้วก็อันนี้อร่อยเนาะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่จบตรงนั้น
จบอย่างนั้นเลย
อ่า
เรื่องใหญ่แค่ไหนจบหลังจากไปกินข้าว
อ่าแล้วสมมติถ้า
จบได้ จบได้ด้วยการกิน
ทะเลาะกันเรื่องไหนเอาเรื่องเก่ามาไหม
ใช่ เอามาไม่ได้อะสิครับ
อืม
ทำไม
ดึงมาเคยดึงมาใช้แล้วไม่ได้ผล ใช่ส่วนใหญ่เรื่องเก่าจะดึงมาใช้ไม่ได้ผลเพราะมันก็เป็นเรื่องเก่า
พอแล้วเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
นะ
หล่อ